สำหรับราศีตุลนะคะ คุณกำลังฟังดวงรายเดือนพฤศจิกายนกับรายการฟันดวงกับควีนดาบอยู่นั่นเองค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นดวงภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงรายบุคคลเนาะก็อาจจะทายในเรื่องของการให้ guideline คำแนะนำและสิ่งที่ต้องระวังประมาณนั้นค่ะ ภาพรวมนะคะนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นหลายๆสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจ มีเกณฑ์แรงขับเคลื่อนจากการเป็นหนี้นะคะ หรือมันมีใน feel ที่เหมือนกับแบบว่าคนราศีตุลน่ะ ยังต้องเหนื่อยอะไรกับในช่วงนี้อยู่ แต่มันเป็นการเหนื่อยที่ได้เงินมาคุ้ม อาจจะมีเสียเรื่องสุขภาพ หรือมันจะเป็นในเรื่องของการที่คุณต้องควบคุมอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวคนเดียว ซึ่ง มันจะต้องหาสิ่งที่ฮีลใจเป็นพลังงานสำคัญสำหรับคุณพอสมควรเลยนะคะ คนราศีตุลแต่อีกนิดนึง ผู้ใหญ่ยังให้ความช่วยเหลือดี แต่เพื่อนสังคมผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาจริงคือครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ดังนั้นทำอะไรใจเย็นๆ วางแผนระยะยาว รวมถึงแผนสำรองสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยขับเคลื่อนไปต่อได้ด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาเข้ากันในหัวข้อเรื่องงานนะคะ สำหรับในเรื่องงาน หัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะทำงานประจำเอกชนราชการและวิสาหกิจนะคะก็งานประจำทั่วไปเลยพี่อยากจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของชิงเรื่องการปรับตำแหน่งการเลื่อนขั้นการ offer ข้อเสนอให้นะคะ แต่มันเป็นแค่เพียงเหมือนเขามาคุยนะ เจ้านายคุย หรือเจ้านายมาเล่าโปรเจกต์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการเลื่อนจริงๆแพรรู้สึกว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้านะคะ แต่แค่เดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีก่อนนั่นเองค่ะ กับต่อมานะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยคือ ระวังปัญหาร่วมงานกับคนอายุน้อย หรือคนที่มีนิสัยเป็นเด็กๆพูดจาตรงๆผงผางที่มันดูพูดไม่ค่อยเข้าหูทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยสบายใจต่อกันนะคะ แพรเลยให้เป็นว่าดังนั้นคนราศีตุลเนี่ย ใจเย็นๆ แต่แนะนำว่าถ้าสิ่งใดที่พูดตักเตือนได้ หรือคุณวางตัวว่าเฮ้ยถ้าอยู่ในที่ทำงานอะเราแคร์กันนิดนึงนะ แต่ถ้านอกงานจะเป็นเพื่อนกันไป วางตัวเป็นเรื่องสำคัญได้ด้วยนะคะเกณฑ์การเดินทางไกลมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนมีเกณฑ์แบบปรับเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของงานที่เยอะขึ้น หรือคุณไปช่วยเหลือตำแหน่งอื่นที่อื่นก่อนก็ได้นะคะ ยังไม่เห็นเกณฑ์ออกนะ แล้วก็อันนี้ถ้าออกก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะแต่เป็นไปได้ว่าถ้าคุณกำลังดูในเรื่องของการติดต่อสื่อสารงานต่างชาติ การรอปิดจ็อบปิดโปรเจกต์เนี่ยแพรรู้สึกว่าครึ่งเดือนหลังจะเป็นจังหวะที่ดีกว่า ครึ่งเดือนแรกนะคะ มันเป็นเหมือนจุดที่ยังไม่ลงตัว มันยังมีความวุ่นวาย หรือเป็นจุดที่ทำให้คุณต้องมานั่งใส่ใจรายละเอียดอีกนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนทำกิจการส่วนตัว SME นะคะฟรีแลนซ์ค้าขายเนาะแพรให้เป็นว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันไปจะดีกว่าค่ะ มันอาจจะมีจุกจิกนิดๆหน่อยๆอย่างเช่น Detail ของเครื่องปริ้นหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติไปมันจะค่อยๆแก้ไขปัญหาได้แต่ขอแค่อย่าใจร้อนหรือขอแค่อย่าที่แบบเขาเรียกว่าไงตัดสินใจใช้เงินแก้ไขปัญหาเพราะมันอาจจะไม่ดีเสมอไปนะคะรวมถึงในที่นี้เนี่ยปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ มันก็ทำให้ตัวคุณเองเห็นนิสัยของคนรอบข้างหรือว่าเห็นอะไรที่มันโอเคขึ้นไปกว่านี้นะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแพรให้เป็นว่าเกณฑ์การทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเดินทางไกลยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะคะรวมถึงเกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการการเรียนการสอนเกี่ยวกับเด็กยังได้อยู่เอาเป็นว่าคุณจะยังมีไอเดียในการหาแผนสำรองกับตรงนี้อยู่นะคะแค่ใจเย็นๆแล้วก็ อย่ากดดันไปด้วยนะคะอ่ะอีกนิดนึง แพรเห็นว่า ถ้าคุณตัดสินใจเลือก option ผิดสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหมึกหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ gadget ไอทีเทคโนโลยีเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่าใช้เวลาตัดสินใจนิดนึงอย่าเพิ่งใช้เงินแก้ปัญหาเพราะว่าอาจจะเป็นทาสการตลาดแล้วอาจจะไม่ได้โอเคอย่างที่คิดเนาะก็ให้เป็นว่าจะซื้อขายจะเอาอะไรมาทดแทนเปรียบเทียบดูไปก่อนช้าๆไปก่อนจะดีกว่าค่ะ แล้วก็สำหรับเรื่องของคนที่ตกงานคนกำลังหางานทำนะคะแพรให้เป็นว่าเกณฑ์การได้งาน แนะนำว่าต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยค่ะจะเป็นเพื่อนพี่น้องคนรู้จักได้คนในองค์กรได้หรือเป็นผู้ใหญ่คนที่เคยทำงานด้วยกันก็ว่าได้นะคะคราวนี้สิ่งที่แพรจะแนะนำคือ มันอาจจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าคุณจะเอายังไงต่อถ้าใจอันนี้เป็นภาพรวมนิดนึงนะถึงแม้ใจคุณน่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเบื่อ ทำงานประจำและไหนๆก็ออกมาแล้วแล้วก็แบบตกงานมานานหลายเดือนแล้วงั้นฉันทำงานส่วนตัวเลยดีไหมถ้าคุณจะลุยไปก็สามารถทำได้เลยนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ย ถ้าคุณคิดว่ายังไหวกับงานประจำตอนนี้ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนจะไปทำก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะคะแต่แค่มันต้องมีการจัดแบ่งเวลาให้ดีคราวนี้นอกจากผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแพรแนะนำว่าอาจจะเริ่มจากการที่นัดลองไปกินข้าวหรือส่งของขวัญตามวาระวันเกิดหรือถ้าจะไปคุยให้เรื่องช่วยเส้นสายอะไรเนี่ยมีของฝากติดไม้ติดมือหน่อยจะช่วยทำให้อะไรอะไรมันง่ายขึ้นนะคะทีนี้ หลายๆคนมีอีกทีนึงคือคิดอยากไปเรียนต่อหรืออยากได้ทุนไปทำงานต่อเมืองนอกเลยสามารถมีและเผลอๆเน้นในสิ่งที่ถูกกฎหมายไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นปัญหาระยะยาวค่ะแพรเลยให้เป็นว่าภาพรวมเรื่องของคนที่ตกงานเนี่ยยังมีหลายทางเลือกตัดสินใจได้ดีอยู่นะคะแต่ขอแค่คุณต้องตอบใจตัวเองให้ได้ว่าคุณชอบและต้องการอะไรค่ะ สำหรับในส่วนของภาพรวมเรื่องการเงินของคนราศีตุลนะคะโชคลาภมีน้อยเหลือเกินเน้นจากน้ำพักน้ำแรงในเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะพฤศจิกายนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่า 1. คุณลงมือลงแรงทำแล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย ตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่ากำไรเปอร์เซ็นต์หรือว่าผลขยายระยะยาวมันเป็นยังไงนะคะการลงทุนแปลว่าโอเคยังพอได้อยู่ถือว่าดีนะคะแต่ว่าแค่ไม่เด่นเรื่องโชคลาภเฉยๆคราวนี้ เงินจริงๆของคุณเนี่ยมีโอกาสหมดไปกับงานสังคมปาร์ตี้ meeting event หรือการที่แบบ คุณไม่ได้เจอเพื่อนนานอย่างเงี้ยอะไปเลี้ยงข้าวกันยาวไปกินข้าวกันยาวเลยในเวอร์ชันแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้การท่องเที่ยวการเดินทางแม้จะยังมีอยู่ก็จริงแต่แพรให้เป็นว่า ใครที่ดูเรื่องการเก็บออมฝากเป็นกองทุนฝากไปเป็นอะไรเงี้ยดูน่าจะ safe กว่าเพราะเป็นไปได้ว่าบิตคอยน์คริปโตช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาได้ด้วยนะคะหรือคุณซื้อผิดตัวคุณเล่นผิดเล่นไม่เป็นบริหารเงินเป็นดอยก็ได้นะคะเลยให้เป็นว่าใจเย็นๆศึกษาดูให้ดีก่อนและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่จะดูเอาของเก่าวินเทจมือสองมาขับมาขายมาใช้ต่ออะไรเงี้ยสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงมันดีกับงานการที่คุณหางานเสริมงานอดิเรกนั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพของคนราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จริงๆไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ในนี้แพรเน้นอาหารสุกอาหารสดร้อนนะคะเพราะระวังเรื่องท้องเสียติดเชื้อหรือว่ามันเป็นจุดที่ไม่ดีกับร่างกายได้ด้วยระบบการย่อยนั่นเองนะคะคราวนี้ถ้าคิดจะไปทำฟันจะไปจัดจะไปดูแลรากอะไรเต็มที่ได้เลยสิ่งที่ต้องระวังจริงๆของคนราศีตุลน่ะมันจะเป็นในเรื่องของพวก การเตะ พื้นชนสะดุดอะไรเงี้ยความซุ่มซ่ามตรงนี้จะเป็นหลักๆได้ด้วยนะคะดังนั้น ฟังแล้วก็จะหาโอกาสจัดบ้านจัดที่นอนอะไรก็เต็มที่ไปเลยดีกว่านะคะเพื่อที่จะได้แบบมันโล่งคลีนเคลียร์เจออะไรที่แบบโอเคมากขึ้นแล้วก็แบบมันทำให้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะอีกนิดนึงระวังพวกสิวตุ่มแพ้ผื่นคันนะคะบางคนมีฉีดวัคซีนแล้วเป็นงูสวัดได้ด้วยดังนั้นสาวๆถ้าแบบจะดูเมคอัพสกินแคร์ได้ๆระวังมีการแพ้นะคะเกิดขึ้นเช็คที่ผิวหนังก่อนให้ดีค่ะ สำหรับส่วนของความรักนะคะ ความรักนะคะก็อยากจะบอกก่อนว่ามันมี2เวอร์ชันเหมือนเดิมนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่อยู่แล้วอะรอบนี้นะคะคนโสดแพรขอหัวใจสีแดงนะคะส่วนคนมีคู่แล้วขอหัวใจสีน้ำเงินนะคะแพรอยากรู้ว่าทีมไหนเด่นทีมไหน เยอะที่สุดกว่ากันนะคะหรือถ้ามาฟังถึงตอนนี้แล้วเนี่ยใครที่ฟังอยู่นะคะจะส่งไปให้คนราศีตุลฟังด้วยก็ได้หรือคลิปอื่นๆของคนใกล้ตัวเนี่ยก็อย่าลืมลองหาไปฟังนะคะแท็กแชร์ต่างๆได้ฟันดวงกับควีนดาบและอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้คนใกล้ตัวคุณดูนะคะโดยเฉพาะคนราศีตุลด้วยกันนะอ่ะกลับมาที่ในเรื่องของความรักคนมีคู่ก่อนคนมีคู่แต่งงานแล้วคบกันอยู่เป็นแฟนนะคะแพรให้เป็นว่ามันเริ่มมีการคุยเรื่องอนาคตมากขึ้นหรือเป็นจุดที่คุณกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญเป็นการแต่งงานได้หรือเป็นจุดที่จะทำธุรกิจร่วมกันก็ถือว่าได้นะคะส่วนเกณฑ์การท้องตั้งครรภ์มีน้องจริงๆจากสุขภาพเตือนอยู่แล้วว่ามีนะคะก็ถ้าคิดจะตั้งใจมีก็สามารถทำได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเอาความพร้อมก่อนดีกว่าถ้าคุณรู้สึกว่า เศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ได้เหมาะกับการมีลูกก็เอาตามความคิดเห็นคนทั้งคู่ดีกว่านะคะอ่ะเกณฑ์การมีลูกมีเกณฑ์การวางแผนอนาคตมีรวมถึงการทำกิจการส่วนตัวคราวนี้แพรให้เป็นว่า มันอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นของคนต่างกลุ่มเช่นอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณที่รู้สึกไม่โอเคกับพฤติกรรมแฟนอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้แบบดังนั้นใจเย็นๆนะคะหรือถ้าคิดกำลังจะดูแยกไปอยู่เป็นครอบครัวกับแฟนคุณเอง2คนเช่นไปดูบ้านดูอสังหาอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะคะจริงๆความสัมพันธ์ของคนราศีตุลไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะมันเป็นคู่ support ที่ดีและไปกันด้วยได้เพียงแต่ข้อเสียเนี่ยมันจะเป็นคือมาจากคนใกล้ตัวคำพูดเก็บคำพูดคำอ่านมาฟังจนทำให้บางทีอาจจะเสียสติได้ด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดจริงๆเหมือนจะกด next ไปก่อนเลยจะดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆแพรรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ช่วงที่ดีนะแต่มันจะดีกับการที่1มีโอกาสคนเก่าๆวนกลับมานะคะคนเก่าๆไม่ว่าจะเคยคบกันกิ๊กเก่าหรือก็แล้วแต่เนี่ยหรือคนคุยเก่าจริงๆแพรแนะนำว่าถ้าคนเก่ากลับมาในนี้ไพ่บอกว่าเป็นเหมือนบททดสอบใจเรานะคะว่า ถ้าเราเลือกเนี่ยเราจะตัดสินใจผิดไหมหรือถ้าเราให้โอกาสเขาเนี่ยมันจะแก้ไขได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าซึ่งจากไพ่ตอบแล้วว่ายังไงมันก็เหมือนเดิมแล้วก็เป็นตัวเขานะคะมันเลยจะเป็นบททดสอบของตัวคุณนั่นเองว่าถ้าคุณเลือกคนผิดตัดสินใจผิดเนี่ยคุณจะมีวิธีการแก้ไขกับมันยังไงคือเรื่องนี้เลยค่ะกับต่อมานะคะ มีเกณฑ์เจอปุ๊บปั๊บโดยบังเอิญเป็นได้ทั้งจากการเดินทางไกลแต่ดูเหมือนในนี้โซเชียลไม่ค่อยเด่นนะเจอกันจากการเดินทางไกลเจอกันจากการแนะนำบอกต่อกับเพื่อนงานสังคมนะคะรวมถึง คุณอาจจะไปเที่ยวไหนคนเดียวสักที่หนึ่งเลยทำให้ได้เจอได้รู้จักกันได้ด้วยเหมือนกันค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีคนคุยเนี่ยตรงนี้ต้องเตือนกันตรงๆนะอาจจะลองเอา Facebook เพื่อนไปส่องดูหรือว่าหาข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะเพราะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะรักซ้อนมือที่3ได้ด้วยคือคุณไม่รู้ล่ะว่าคนที่คุยอยู่เนี้ยโสดหรือเปล่าเขาบอกว่าโสดแต่จริงๆเขาจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รู้ความลับอะไรบางอย่างและคิดซะว่าถ้าใครไม่ใช่ก็หลุดออกนะคะไม่ต้องไปเสียดายมันไม่ได้มีบุญกรรมสมพงษ์กันเนาะอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักจริงๆเนี่ย ไทยเทศได้หมดเลยนะคะแต่เน้นการ active กิจกรรมมันเลยทำให้เหมือนคุณเนี่ยน่าจะโอเคกับการที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่อย่างเดียวแค่ทำงานแล้วกลับบ้านทำงานแล้วกลับบ้านไม่ใช่นะคะมันทำให้เพิ่มเสน่ห์กับตัวคุณและกลายเป็นคนที่น่าสนใจได้ด้วยเหมือนกันค่ะและนี่ก็คือภาพรวมสำหรับคนราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนะคะอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับคนที่เกิดราศีตุลเหมือนกันใกล้เคียงกันกับคุณถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่องเราและรายการฟันดวงกับควีนดาบค่ะ